Aloy ตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วว่ามีตัวละครตัวนี้อยู่ในเกมนี้อยู่ แล้วทำไมถึงไม่มีใครเล่นตัวละครนี้ล่ะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100%มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Line Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับ แค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการ จากนั้นกรอก UID และชื่อในเกม ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับ กดดำเนินการต่อ แล้วชำระเงินผ่าน QR Code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน Line รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกเหตุผลว่าทำไมคนถึงไม่เล่น Aloy กันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้มารวบรวมได้มาทั้งหมด 4 หัวข้อใหญ่ ๆ เริ่มจากหัวข้อที่ 1 กันเลยแล้วกันนะครับตัวของ Aloy เนี่ยเป็นตัวที่ถูก collab มาหรือว่าเป็นตัวที่ collab มาจากเกมอื่นก็คือเกม Horizon อะไรสักอย่างผมลืมแล้วนะครับซึ่งหมายความว่าตัวละครนี้เนี่ยถูกแจกใน patch เดียวก็คือช่วง patch 2.4 2.3 แถวๆนั้นนะครับซึ่งก็แจกอยู่แค่ patch เดียว หมายความว่าคนที่เล่นหลังจาก patch ที่แจกเนี่ยจะไม่ได้มีตัวของ Aloy นะครับทำให้คนที่มีตัว Aloy นั้นน้อยมากๆ แล้วทำไมผมถึงบอกว่าไม่มีใครเล่น Aloy อันนี้เนี่ยผมต้องให้ดูหลักฐานก่อนใช่ไหมว่าใน Abyss season นี้เนี่ยมีคนเล่น Aloy ต่ำที่สุดในบรรดาตัวละครทั้งหมดนะครับ ก็คือ 0.3%ของคนที่เล่น Abyss เนี่ยหยิบ Aloy ไปเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมผมถึงทำคลิปนี้ออกมานะโอเค ทีนี้ อย่างที่2นะครับหรือว่าตัวของหัวข้อที่ 2 ก็คือมันเล่นง่ายแต่ว่ายาก คือยังไง ก็คือ gameplay ของ Aloy เนี่ยฟังดูนะฟังที่ผมพูดนะ มันจะดูเหมือนง่ายเว้ยแต่เดี๋ยวจะบอกว่ามันยากยังไง gameplay ของ Aloy ก็คือการกด skill ธาตุแล้วตีปกติ ส่วน ulti ถ้ามาก็ burst ครับก็คือกด ulti burst เลย ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหม แต่ไอตรงที่มันยากเนี่ยก็คือการที่เขาปา skill ธาตุออกไปนะครับ จะทำการปล่อยเหมือนปล่อยระเบิดออกมาเป็นเม็ดเล็กๆคล้ายๆกับอันตัวของลูกระเบิดของคลีอะครับ ถ้าเกิดว่าเหยียบไอตัวของลูกระเบิดนั้นนะครับครบ 4 เม็ดเมื่อไหร่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวของการโจมตีปกติของเราเนี่ยจะกลายเป็น damage น้ำแข็ง หรือว่าเรียกง่ายๆ ก็คือ gameplay มันคล้ายกับโยอิมิยะนั่นแหละครับ แต่โยอิมิยะคือกดปุ๊บมันยิงได้เลยเว้ยยิงเป็น damage ไฟได้เลย แต่ตัวของ Aloy เนี่ยจะต้องให้ monster เหยียบไอตัวของระเบิดนั้นอะให้ครบ 4 ลูกครับ ซึ่งฟังดูมันก็ไม่ได้ยากใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณเอาซูโคสมารวบเพื่ออย่างแรกเลยก็คือมันลดต้านทานได้ แล้วก็ สามารถทำให้ตัวของคอยเนี่ยไปโดนหรือว่าทำให้ตัวของระเบิดเนี่ยไปโดน monster ได้ใช่ไหมมันก็ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยการที่ DPS ไม่สามารถพึ่งความสามารถของตัวเอง แต่ต้องไปพึ่ง support มารวบเพื่อให้ skill ตัวเองทำงานเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ เล่นยากไปหน่อยนะครับ ซึ่งอย่าลืมว่าตัวของคอยเนี่ยยัง cooldown ถึง 30 วินะครับ นั่นหมายความว่า DPS ของตัวของ Aloy เนี่ยมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แล้วก็ไหนจะ skill ธาตุที่มี cooldown ถึง 20 วิอีกนะครับ แล้วก็ ulti ที่ ulti เนี่ยอาจจะดีหน่อยนะครับ damage แรง cooldown 12 วิ ใช้พลังงานธาตุแค่ 40 หน่วย ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าตัวนี้เนี่ยจะเลยจะกลายเป็น sup burst ซะมากกว่า DPS ซะด้วยซ้ำครับ มันเลยอาจจะดูมั่วๆหน่อยอ่ะอย่างที่ 3 เลยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็พูดมาถึงจุดนี้แล้ว อย่างที่ 3 ก็คือตัวละครนี้ไม่มีกลุ่มดาวครับผู้เล่นใหม่อาจจะงงนะครับ ซึ่งมันไม่มีกลุ่มดาวจริง ๆ เห็นไหม นี่ เพราะว่าคือตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร collab มาจากเกมอื่นอย่างที่บอกนะครับ เป็นตัวละครที่ collab มาจากเกม Horizon เพราะงั้นเนี่ยถ้าเขาจะมีกลุ่มดาวหมายความว่าเขาก็ต้อง collab อีกรอบนะครับ หรือว่า re-collab ออกมาเพื่อที่จะให้ได้มีกลุ่มดาวนั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ หรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ตัวละครนี้ แล้วก็อย่างที่ 4 อย่างสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือการที่ตัวของ Aloy เนี่ยมี damage หรือว่ามี stat หลาย ๆ อย่างเนี่ยไม่สมกับตัวละคร 5 ดาว อ่ะผมลืมบอกใช่ไหมว่าตัวละคร 5 ดาว เอ้ย ผมลืมบอกใช่ไหมว่าตัวละครอย่าง Aloy เนี่ยคือตัวละคร 5 ดาวนะครับ แต่มีกรอบแดงเพราะมันเป็น collab ซึ่งตัวของ base attack ของ Aloy เนี่ย มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเลเวล 50 ของผม 159 มันก็น้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในช่วงซักเวล 90 เนี่ย base attack ของ Aloy จะยังอยู่แค่ 200 กว่าๆนะครับ ในขณะที่ตัวละคร 5 ดาวทั้งเกมเนี่ยจะเกิน 300 กันเกือบหมดเลยนะครับ อาจจะมีบางตัวที่ไม่เกิน 300 ยกตัวอย่างเช่นตัวของเอเธอร์หรือลูมีนนี่แหละ ก็จะอยู่แค่นี้ครับ 200 กว่าๆนะครับ ซึ่งหมายความว่าการที่มี base attack ที่ต่ำขนาดนี้และ stat ส่วนใหญ่ที่ต่ำขนาดนี้ มันคือตัว 4 ดาวในคราบ 5 ดาว หรือไม่มันคือตัว 5 ดาวในคราบ 4 ดาวดีกว่านะครับ ก็คือมันไม่เก่งพอที่จะเอาไปเล่นด้วยซ้ำเพราะงั้นคนก็เลยไม่เล่นกัน โอเคปะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าอวยก็เล่นเรียกอย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าไม่อวยก็อย่าไปเล่นเลยนะครับ มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม
Alright, na
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ
na.
บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my.